มึงสะเดาะออกได้เหรอ
ก็เออดิ
เอ้า แล้วทำไมมึงไม่สะเดาะแต่ทีแรกวะ
โอ้ย อะไรกัน แค่นี้มึงเหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่ได้เหนื่อยเว้ย
เวรกรรมกูแท้ๆเลย
เฮ้ย มึงสะเดาะออกได้เหรอ
ก็เออดิ
เอ้า แล้วทำไมมึงไม่สะเดาะแต่ทีแรกวะโอ้ย
นี่ขนาดมีโซ่ล่ามนะมึงยังแว้งกัดกูไม่เลิกเลย แต่ไอ้โซ่เนี้ย มันไม่ได้เอาไว้ล่ามกูเว้ย มันเอาไว้ล่ามมึงต่างหาก ยิ่งมึงขยับตัวเท่าไหร่ กูก็ยิ่งได้ยินเสียงไง
แม้กระทั่งตอนวิ่งหนีมาด้วยกันมึงก็ไม่เอาออกเนี่ยนะ
มันสะเดาะไม่ทันเว้ย แต่ต่อไปนี้พอทันที แยกทาง
เออ งง
แต่กูว่าจากเป็นมันง่ายไปว่ะ กูว่าจากตายดีกว่า
เฮ้ยแดนแดนอย่าด้วยแดนไอ้แดนจุ๊บ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น